สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาวัดม่วงนะคะ ที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ วันนี้ลมค่อนข้างแรงค่ะ มีแดดนะคะ แต่ว่าไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะ ไปค่ะ เดินเข้าไปข้างในด้วยกัน ไปไหว้พระทำบุญด้วยกันค่ะ วันนี้ตั้งใจพาทุกคนมาทำบุญไหว้พระที่วัดม่วงนะคะ จะไม่พูดเยอะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปทำบุญไหว้พระข้างในแล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆวัดม่วงไปด้วยกันค่ะ มาถึงสิ่งแรกที่ทำคือขอไปนมัสการหลวงพ่อพระใหญ่ก่อนค่ะ ขึ้นมาข้างบนนะคะ เพื่อสัมผัสปลายพระหัตถ์ของหลวงพ่อพระใหญ่ค่ะ เพื่อให้ท่านประทานพรให้เราสมหวังสมปรารถนาค่ะ ภายในบริเวณวัดก็จะมีรูปปั้นนะคะ ซึ่งรูปปั้นเหล่านี้นะคะ ก็จะสอดแทรกคติธรรมทางพระพุทธศาสนาไว้ด้วยค่ะ ไปชมวิหารแก้วกันต่อค่ะ ซึ่งภายในนะคะงดงามมากเลยค่ะ ติดตั้งด้วยกระจกนะคะ ระยิบระยับด้วยโคมไฟค่ะ ยังมีรูปเหมือนพระเกจิอาจารย์ดังทั่วประเทศ ให้เราได้นมัสการด้วยนะคะ
ได้เหรียญแลกเปลี่ยนธนบัตรเชิญที่โต๊ะซ้ายมือ เชิญรับธูปแผ่เทียนแผ่จบอธิษฐานกราบไหว้ เสร็จแล้วก็ได้อธิษฐาน ก็เชิญท่านที่ยังไม่ได้กราบไหว้เชิญรับธูปแผ่เทียนแผ่ด้านในจ้ะ จบอธิษฐานกราบไหว้ ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้
ไหนๆก็มาถึงแล้วนะคะ ไปขอพรที่วิหารพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมกันต่อค่ะ ก่อนกลับนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปชมภายในโบสถ์ที่สร้างด้วยดอกบัวชมพูหุ้มค่ะ ใครที่มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดอ่างทอง อย่าลืมแวะมานมัสการหลวงพ่อพระใหญ่นะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของเราค่ะ วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ